ความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่ามากที่สุดมักเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งผลกระทบต่อคุณค่าของตัวตนเราอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ให้การยอมรับไม่ให้ความเคารพหรือทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีตัวตน ในสายตาอีกฝ่ายลองมาดูรายละเอียดเชิงลึกของลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่ามากที่สุดมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ไม่มีการยอมรับในตัวตน อีกฝ่ายไม่เห็นคุณค่าในความคิดความรู้สึกหรือการกระทำของเรา เมื่อเราทำสิ่งดีๆก็ไม่เคยได้รับการชื่นชมหรือแม้แต่ยอมรับว่าเราทำไป คำพูดเช่นใครจะสนล่ะ หรือเธอก็แค่นั้นแหละทำให้เรารู้สึกเหมือนไร้ตัวตน ผลกระทบ ทำให้เรารู้สึกไม่สำคัญไม่ควรอยู่ตรงนี้ เริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองแม้ในเรื่องที่เคยมั่นใจ สอง ความสัมพันธ์ที่มีการควบคุมหรือกดขี่ อีกฝ่ายต้องการควบคุมทุกการตัดสินใจไม่เปิดโอกาสให้เราเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นหุ่นเชิดที่ไม่มีสิทธิ์คิดหรือเลือกเอง ผลกระทบ ความมั่นใจในตัวเองถูกทำลาย รู้สึกหมดอำนาจเหมือนตัวเองไม่มีความสามารถใดๆ เลย สาม ความสัมพันธ์ที่มีแต่การเปรียบเทียบ อีกฝ่ายเอาเราไปเปรียบกับคนอื่นเสมอเช่น ดูแฟนคนนั้นสิทำไมน่ารักกว่าเธอเยอะเลย ไม่เคยมองในมุมที่เราเป็นตัวเองมองแค่ว่าเรายังไม่ดีพอ ผลกระทบ ความรู้สึกว่าเราไม่เคยพอทำให้เรารู้สึกไร้ค่าแม้เราจะพยายามมากแค่ไหน ความเหนื่อยล้าทางใจจากการพยายามเป็นคนอื่นอยู่ตลอด สี่ ความสัมพันธ์ที่มีแต่การใช้โดยไม่ให้กลับ เราทุ่มเทให้ทุกอย่าง เวลาความรักการช่วยเหลือแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย อีกฝ่ายแค่มารับแล้วจากไปหรืออยู่แค่ตอนที่เขาต้องการบางอย่าง ผลกระทบ รู้สึกเหมือนถูกใช้เหมือนเราไม่มีค่าในฐานะคน แต่เป็นแค่ทรัพยากร เริ่มสงสัยว่าความรักที่เราให้มันไม่มีค่าเลยจริงๆหรือ ห้า ความสัมพันธ์ที่ไม่มีการสื่อสารอย่างจริงใจ อีกฝ่ายไม่รับฟังไม่อยากเข้าใจไม่แคร์ว่าเรารู้สึกอย่างไร เมื่อเราพูดเขาก็ทำเป็นเมินหรือหันกลับมาว่าเราเรื่องเล็กน้อย ผลกระทบ ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะอยู่ในความสัมพันธ์ เหมือนเสียงเราไม่มีความหมายเหมือนไม่มีใครได้ยินแม้เราจะร้องตะโกน หก ความสัมพันธ์ที่ปฏิเสธความรู้สึกของเรา Emotional Invalidation เวลาคุณเศร้าโกรธหรือเสียใจอีกฝ่ายกลับพูดว่า อย่าคิดมาก มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เธออ่อนไหวเกินไป ความรู้สึกของคุณถูกมองว่า ไม่สำคัญ หรือไม่มีเหตุผล ผลกระทบ ทำให้คุณเริ่มไม่เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง สุดท้ายอาจมองว่าตัวเอง ผิด ที่รู้สึกแบบนั้นจนไม่กล้าแสดงความรู้สึกอีกเลย เจ็ด ความสัมพันธ์ที่มีแต่คำวิจารณ์ Criticism based relationship อีกฝ่ายวิจารณ์เกือบทุกอย่างที่คุณเป็นทั้งรูปลักษณ์นิสัยการพูดหรือสิ่งที่คุณชอบ บางคนวิจารณ์ในรูปแบบที่ดูเหมือน หวังดี แต่จริงๆ คือการบั่นทอนคุณค่าเช่น แต่งตัวแบบนี้เหรอใครจะมองว่าดูดี หรือทำแบบนี้อีกแล้วน่าเบื่อจะตาย ผลกระทบ คุณเริ่มกลัวที่จะเป็นตัวเอง รู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำคือ ผิดพลาด หรือไม่พอ แปด ความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่เลือกคุณเลย เขาไม่เคยให้คุณอยู่ในลิสต์ความสำคัญ เลือกเพื่อนก่อนเลือกงานก่อนเลือกใครก่อนคุณเสมอ เวลาคุณต้องการเขาหายไปแต่เมื่อเขาต้องการเขากลับมา ผลกระทบ รู้สึกเหมือนเป็นตัวเลือกสำรอง เหมือนมีตัวตนแค่ในเวลาที่เขาอยากให้คุณอยู่ เก้า ความสัมพันธ์ที่มีการหลอกหวัง ซ้ำๆ Emotional breadcrumbing เขาให้ความหวังเล็กๆน้อยๆพอให้คุณอยู่ต่อแต่ไม่เคยชัดเจน สัญญาแต่ไม่เคยทำจริงทำให้คุณเฝ้ารอสิ่งที่ไม่มีวันเกิดขึ้น ผลกระทบ คุณรู้สึกว่าตัวเอง โง่หรือหลอกตัวเอง แทนที่จะเดินออกมากลับติดอยู่เพราะหวังว่ามันจะดีขึ้น สิบ ความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่เห็นความพยายามของคุณ คุณเหนื่อยกับการพยายามแก้ไขปรับตัวหรือดูแลความสัมพันธ์ แต่อีกฝ่ายมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่สนใจเลย ผลกระทบ คุณรู้สึกหมดคุณค่าเหมือนความรักของคุณไม่มีความหมาย รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน มันก็ไม่มีค่า ความสัมพันธ์บางแบบไม่ได้ ไม่รัก แต่เขาอาจไม่เคยให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณเป็น และความรู้สึกไร้ค่ามักไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่าแต่เพราะคุณอยู่ในที่ที่เขาไม่รู้จักเห็นคุณค่า หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อย่ารู้สึกผิดที่คุณเจ็บ แต่จงกล้ารับรู้ว่า คุณควรได้รับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในทุกๆวัน คุณไม่ได้ไร้ค่าแค่บางคนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่อง คิดมาก หรืออ่อนไหว มันเป็นสัญญาณจากใจลึกๆของคุณว่าบางสิ่งกำลังไม่ถูกต้อง และคุณกำลังพยายามจะรักษาหัวใจของตัวเองในสถานการณ์ที่มันไม่ให้คุณค่ากับมันเลย ความสัมพันธ์ไม่ควรทำให้เรารู้สึกน้อยลง ในสิ่งที่เราเป็น คุณไม่จำเป็นต้องปรับตัว จนเสียตัวตน หรืออดทนกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักของคุณไม่มีน้ำหนักหรือว่าคุณไม่ดีพอ คุณมีค่าแม้จะไม่มีใครพูดให้คุณฟัง คุณอาจยังไม่เจอคนที่มองเห็นคุณในแบบที่คุณเป็น แต่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่ามันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเจอ คนที่เหมาะกับใจคุณจริงๆ บางครั้งการอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับใครที่ทำให้เรารู้สึกเหงายิ่งกว่า ถ้าความสัมพันธ์หนึ่งทำให้คุณเจ็บมากกว่าที่จะเติบโต นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือกับดัก และการกล้าก้าวออกมาอาจเป็นของขวัญที่คุณให้ตัวเองได้ดีที่สุด ไม่ว่าในวันนี้คุณจะรู้สึกแย่แค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้นะว่าคุณมีค่าเสมอและยังมีพื้นที่ในโลกนี้ที่เหมาะกับคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึกนี้ และคุณไม่จำเป็นต้องยอมรับความเจ็บปวด เพียงเพราะเคยผูกพัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ